Audio Jungle.
ขยับออกมาด้านหน้านิดนึงนะครับ
Audio Jungle.
วิทยาศาสตร์ผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศก่อน
ใช่แล้วครับ นั่นหมายความว่าหมายเลขที่ผมไม่ได้ประกาศนั้นจะได้รางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับที่สองโดยอัตโนมัตินะครับ ผมขออนุญาตประกาศรางวัลผู้ชนะเลิศนะครับ
และผู้ที่ได้ รางวัลชนะเลิศ
พี เอส อาร์ ยู Brand Ambassador สองพันยี่สิบสอง ฝ่ายหญิงได้แก่ หมายเลขอะไรครับ
หมายเลขอะไรคะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องใหม่นะครับ พี เอส ศูนย์หนึ่ง กลุ่มผู้เรียนจากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม นั่นหมายความว่านะครับ พี เอส ศูนย์สี่ ครับ น้องออมพลอยไพรินพลอยไปนะครับจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ได้รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ขอแสดงความยินดีนะครับกับทั้งสองตำแหน่งนะครับ
และนี่คือโฉมหน้าของผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศในการประกวด
ขอแสดงความยินดีกับ อาร์ ยู ศูนย์สี่ ครับ และนั่นหมายความว่านะครับ อาร์ ยู ศูนย์เจ็ด ครับ นายพงศกร ในตำแหน่งรอง พี เอส อาร์ ยู Brand Ambassador จากพิบูลสงครามนั่นเองครับนะครับทุกคนนะครับนับว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยนะครับเป็น พี เอส อาร์ ยู Brand Ambassador ทุกคนนะครับเมื่อก้าวเข้าสู่นะครับระดับมหาวิทยาลัยแล้วทุกคนก็มีหน้าที่ที่จะขับเคลื่อนนะครับหน่วยงานขับเคลื่อนคณะขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับให้เป็นที่รู้จักกันไปยังทั่วโลกนั่นเองครับขอแสดงความยินดีนะครับกับน้องฮาร์ทนะครับ อาร์ ยู ศูนย์สี่ ครับนายธนวัฒน์หมูหอมนะครับจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับและขอแสดงความยินดีนะครับ น้องๆทุกคนนะครับต่างมีหน้าที่นะครับที่จะประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามทุกคนนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดทั้ง สิบหก หมายเลขอีกรอบครับ น้องๆทุกคนนะครับเก่งมากเลยนะครับและผมนะครับก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนนะครับจะไม่หยุดพัฒนานะครับแล้วก็จะยังทำหน้า
ไม่ลงสิ เก่งแล้ว เก่งลูกอ่ะ จาก
ทีมงานนะครับทีมงานกองประกวดนะครับเจอกันพบกันหน้าเวทีนะครับทีมงานเชิญเลยครับ
ทำได้เว้ยเห็นไหมนั่งหรอขึ้นเวทีมาเท่ก่อนเชื่อยังทำได้บอกเชื่อไหม ไม่มีใครด่าแล้วใช่ไหม
ทีมกองประกวดนะครับพบกันที่หน้าเวทีนะครับ